เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูระบบบริหารงานทรัพย์สินนะคะ ก่อนอื่นเนาะเปิด HOSOffice ขึ้นมานะคะ เข้า username password ของตนเองนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการพูดถึงของผู้ได้รับสิทธิ์ในการดูแลนะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูเนาะบริหารงานทรัพย์สินนะคะ ระบบเมนูที่หกไปเลยนะคะ แล้วก็เข้ามานี่เนาะจะมีข้อมูลครุภัณฑ์นะพัสดุนะคะ เรามาตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นทรัพย์สินของหน่วยงานเราเปลี่ยนได้นะคะอ่าแล้วก็กดแสดง ถ้ามีเดี๋ยวก็จะแสดงเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้ว มันจะไม่ให้เราเปลี่ยนเพราะเราไม่ได้อยู่ในคลังย่อยหน่วยงานนั้นๆดีกว่าเนาะแต่ถ้าเกิดว่าท่านอยู่ในหน่วยงานอื่น มันก็จะแสดงที่มีอยู่เนาะอันนี้มีทั้งหมดสามสิบห้ารายการอันนี้ของส่วนนี้เนาะเบิกจ่ายอันนี้สอนไปแล้วคุยกันแล้วนะคะ ยืมคืนแล้วเหลือตรงนี้เนาะอ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราจะเพิ่มยังไง วิธีการนะคะ เดี๋ยวเราลองดู กดเพิ่มนะคะ ทางขวามือนะอ่าเราสามารถเพิ่มตรงนี้ได้นะคะ เช่นเรามีเราไปเพิ่มที่ระบบพัสดุจำได้ไหมคะที่ระบบบริหารพัสดุเราเคยพูดแล้วว่า วิธีการเพิ่มเพิ่มตรงนั้นเนาะแล้วก็สามารถเพิ่มตรงนี้ได้ เช่นดูนะคะอ่าถ้าในเนี้ยไม่มีสิ่งที่เราต้องการ เรามากดเพิ่มขวามือด้านหลังอีกเพิ่มพัสดุอ่าอ๋อระบุก่อนนะคะ เป็นครุภัณฑ์อ่า กดเพิ่มพัสดุอ่าออกเลขจำได้ไหมคะ เดี๋ยวจะไปหน้าเดียวกันอ่าลองดูเนาะอย่างเช่นเป็นเอ่ออะไรดี วัดไอ้ครุภัณฑ์ครุภัณฑ์สำนักงานเห็นไหมคะอ่าเป็นครุภัณฑ์สำนักงานอืมอ่าเพิ่มอะไรได้อีกคะถ้าบอกว่าพี่พี่ไอทีตรงนี้ไม่สามารถเพิ่มได้อ่ะคุณถ้าคุณได้รับสิทธิ์นะคะ คุณสามารถเพิ่มเองได้ โดยไปที่ S S N config นะคะอ่าเห็นไหมคะ จะขึ้นมาตรงนี้เนาะจะมีครุภัณฑ์สำนักงานมีอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้เนาะตรงเนี้ยไม่ใช่แล้ว เพราะว่าครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะเดี๋ยวให้ดูนะ ลองดูเป็นคอมมีไหมเฉพาะที่เปิดใช้งานอ่ะเจ็ดสี่ดีกว่านี่เห็นไหมคะ อยู่ตรงนี้อ่าครุภัณฑ์บันทึกบันทึกและลงข้อมูลนะคะ จะเป็นตัวนี้ แต่ถ้าสำนักงานจะเป็นเลขอะไรนะคะสองสี่ใช่ไหม ไม่ใช่สิอ่าสำนักงานไหนนะนี่ศูนย์สี่ค่ะอ่าครุภัณฑ์สำนักงานมีอะไรบ้างนะคะ เครื่องพิมพ์สำเนาดิจิตอลโทรศัพท์ไร้สายเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนอ่าเห็นไหมคะ เรามาเพิ่มตรงนี้เลยนะคะ ถ้าบอกว่าครุภัณฑ์สำนักงานมีเราลบออกตรงนี้ไม่ใช่เราสามารถลบออกได้นะคะอ่าแต่ถ้าใช่อย่างนี้เลย ถ้าสงสัยไหมคะ เลขสองสี่คืออะไรสองสี่ก็คือ รหัสของครุภัณฑ์สำนักงาน นั่นก็คือรหัสที่ได้คือ ศูนย์สี่ คือมาจากตรงนี้เนาะ เอามาบวกกับเอ่อมารวมกับ สองสี่ นะคะ ส่วน สองสี่ ชุดที่สองต่อไปนะคะ จะมีสามหลักเนาะ ก็จะมี อ่า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด แล้วแต่นะคะ ตรงนี้เลขจะใส่อะไรก็ได้ แต่เราเราใส่ตัวนี้ ศูนย์ ศูนย์ สอง เป็น โต๊ะทำงาน ระดับ สองถึงสาม นะคะ อ่า อย่าลืมนะคะ กดเครื่องหมายถูก อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้เห็นเครื่องหมายถูกก่อนนะคะ ถ้าไม่มีเครื่องหมายถูกเดี๋ยวมันจะไม่จำเนาะ อ่า ถ้าหรือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี้ได้นะคะ อ่า โต๊ะทำงานระดับ ตรงนี้ต้องเป็นสี่หลักนะคะ ก็คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง เราสามารถเอาตรงนี้ไปได้นะคะ หรือตรงนี้นะคะ โต๊ะทำงาน อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ แต่ใส่เป็นระดับตรงนี้นะคะ แล้วก็ ศูนย์ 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 สอง โต๊ะทำงานระดับ สี่ถึงห้า หน่วยเป็นตัว โต๊ะเป็นตัวหรือเปล่า ไปลองดูนะคะ อ่ะ ตัวเครื่องหมายถูกถูก แล้วก็กดเครื่องหมายถูกด้านล่างนะคะ อย่าลืมนะ ห้าม ห้ามลืมกดนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่จำค่านะคะ อ่ะ ถ้ามีอีกบอกโต๊ะทำงานอะไรอีกคะ มีระดับหนึ่งไหม อันนี้ถ้ามีเพิ่มได้เลยนะคะ อันนี้เราตกลงเราข้ามไปเลยนะคะ อ่ะ อ่ะ ก่อนอื่นเราก็มาคลิกที่อื่นก่อนที่จะกลับไปดู เห็นไหมคะ จะ จะมีอยู่แค่อันเดียวแล้ว เพราะเรารู้ อ่ะ โต๊ะทำงาน อ่ะ เราเลือกตกลง เห็นไหมคะ ชื่อ อ่ะ เราสามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้เนาะ อ่ะ เพิ่มได้เลยว่าสำหรับ สำหรับใครได้นะคะ อันนี้คือทำความเข้าใจของเราเองนะคะ อ่า หมวดพัสดุเป็นครุภัณฑ์สำนักงานประเภทนะคะ อ่า โต๊ะทำงาน ในส่วนนี้ถ้าไม่มีให้เลือกเรากด enter เห็นไหมคะ พบข้อมูลใหม่ยืนยันนะคะ หน่วยราคากลาง สี่พันห้าร้อย อ่า สมมตินะคะ อันนี้เนาะเป็นตัว เปิดใช้งานเนาะ ประเภทค่าเสื่อมนะคะ ประเภทค่าเสื่อมเป็นอะไรคะ ครุภัณฑ์สำนักงาน ทำไมต้องมีประเภทเนาะ เวลาคิดค่าเสื่อมจะได้คำนวณออกมาถูกต้องนะคะ กดบันทึกนะคะ อืม มีไหมเนาะ อ่ะ ลองค้นดู เห็นไหมคะ มีแล้ว อ่า เราก็มาเพิ่มตรงนี้นะคะ เมื่อได้แล้ว เดี๋ยวเราลองดู ตัวนี้รหัสหลัก เห็นไหมคะ เหมือนกัน แต่ถ้าโต๊ะเรามาเพิ่มโต๊ะละ จะงงไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ โต๊ะมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่ระบบพัสดุเนาะ เดี๋ยวอาจจะงงนิดหน่อย อ่ะ ไปที่พัสดุ ว่าเขาเข้ามาที่ระบบเดียวกันไหมเนาะ เลือกครุภัณฑ์ เห็นไหมคะ โต๊ะระดับสอง สาม มาแล้วนะคะ อ่า ที่เราเพิ่มกันเมื่อกี้ตัวเลขนี้ใช่เลยเนาะ กดบันทึกอีกที อ่ะ เป็นเครื่องหมายถูกด้วยนะคะ ถ้าเพิ่มตรงนี้เลยก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมาตรงนู้นเนาะ เพิ่มตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมคะ จะเป็นหน้าเดียวกันแบบเมื่อกี้เลยเนาะ แต่เดี๋ยวจะงง เราก็เลยพามาดูก่อนว่า อ้าว แล้วไปอยู่อย่างไหน ไปแบบไหนเนาะ อ่า นี่ โต๊ะมีไหมคะ อ่า ลองพิมพ์โต๊ะมีไหม โต๊ะไม่ได้ เราไปเพิ่มตรงนี้เลย เห็นไหมคะ แล้วก็โต๊ะนี่ คลิกมา เราก็เลยใส่ไปเลย เป็นตัวนะคะ ลักษณะสี เป็นสีดำหรือสีอะไรดี สีเทา เลขที่เครื่องถ้าไม่มีปล่อยไว้ได้นะคะ เลขที่ serial ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าโต๊ะนะคะ อ่า ยี่ห้อ อ่า อาจจะมีในนี้เนาะ อันนี้คือสมมุตินะคะ อ่า รุ่นถ้าไม่มีเพิ่มได้นะคะ อ่า เพิ่มตรงนี้ได้ ราคาเราซื้อมา สี่พันห้าร้อย หรือซื้อมากกว่านี้แล้วแต่นะคะ วิธีการจัดซื้อวิธีที่ได้มาวันที่ได้นะคะ ก็คือสัก อ่า หนึ่งธันวา วิธีจัดซื้อเฉพาะเจาะจง ใช้เงินจากไหนคะ เงินงบประมาณ สถานที่ตั้งนะคะ เราต้องไปใส่อย่าลืมเนาะ เราต้องใส่ห้องอะไรคะ อยู่ห้องพัสดุอ่ะ อาคารที่ไหนคะ อยู่ไหนนะ นี่ผู้รับผิดชอบหลักนะคะ อ่า แยกมูลค่าเป็นครุภัณฑ์มัน สี่พันห้าร้อย ตามเกณฑ์ไหมคะ ไม่แน่ใจเนาะ เราลองใส่ดูต่ำกว่าเกณฑ์ก็น่าจะใส่ได้เนาะ สถานะปัจจุบันใช้งานปกติ อ่า กดบันทึกดูนะคะ อ่า เอาปีงบประมาณด้านบนเนาะ เราได้มาปีไหนคะ อ่า นี่ดูนะคะ สิบสอง หกสี่ เท่ากับปีงบหกห้านะคะ หืม โอ้ ลืมใส่ ถ้าเราเพิ่มเมื่อกี้เรากดเพิ่มตรงนั้นเป็นหมวด เอ่อ เป็นตัวแม่เนาะ อันนี้เป็นลูกก็เราก็ขีด ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือตัวที่หนึ่งเนาะ อันนี้ได้ศูนย์สี่มาจากครุภัณฑ์สำนักงาน อ่า หน่วยที่สองเป็นโต๊ะทำงาน หน่วยที่ศูนย์ศูนย์หนึ่งคือโต๊ะระดับสองถึงสาม ตัวที่หนึ่ง อย่างนี้นะคะ ไหนลองดูนะคะ บันทึกได้หรือยัง อ่ะ เมื่อบันทึกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดู เห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาหาโต๊ะกันก่อนนะ มีไหม โต๊ะทำงานระดับมาแล้ว เห็นไหมคะ อ่ะ ปุ๊บ เดี๋ยวเราลองดูว่ามันสามารถพิมพ์ออกมาได้ไหม อืม ติดครุภัณฑ์ เห็นไหมคะ นี่ พิมพ์ไปติดได้เลยนะคะ โอเค นี่คือวิธีการเพิ่มครุภัณฑ์นะคะ ในส่วนของในระบบบริหารทรัพย์สินนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเรามา ดู อีกหนึ่งคลิปต่อจากนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ